เดี๋ยวเราจะหมุนดูนะคะทุกคนหนึ่งสองสามปึ๊บนี่โอ้สวยงาม สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานา แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนู ทะเลเผานะจ๊ะทะเลเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ตอนพลบค่ำโพเพโพเพอย่างนี้นะคะแล้วก็ออกมาหากินกันนะจ๊ะโอ้ยไม่ใช่ออกมาหาอาหารกินนะทุกคน ถ่ายคลิปทีไรก็มืดตื้อๆนะจ๊ะดูกลางวี่กลางวันก็ไม่คิดจะทำกันนะจ๊ะนะแสงเสริงอาจจะไม่ค่อยพอนะคะ นิดนึงนะคะ ก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะจ๊ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เมนูทะเลเผาของเราวันนี้ก็มีแค่สองอย่างนะคะทุกคน ก็คือกุ้งขาวนะคะนี่กิโลละสองร้อยหกสิบนะคะครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยสามสิบนะจ๊ะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะกิโลละสองร้อยยี่สิบครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะจ๊ะ ตรงนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคน ก็อย่างละครึ่งโลพอเนาะจำลองจำลองนะทุกคน แล้วก็มีนะเราก็จะมีพริกขี้หนูนะเนี่ยไม่ได้นับนะทุกคนประมาณน่าจะเกือบเกือบร้อยเม็ดนะจ๊ะ กระเทียมไทยประมาณยี่สิบกีบค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวเตรียมไว้สองลูกค่ะ ผงชูรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ แป้วนะจ๊ะลืมซื้อน้ำปลานะคะทุกคนพอดีมีน้ำปลาจำลองอยู่ น้ำปลาขวดเล็กอยู่นะคะนี่ก็พอใช้อยู่นะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ อันนี้วันนี้ก็ใส่แค่รากสองรากพอนะโอเคค่ะ ส่วนประกอบก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วนทะเลเผาของเรา ก็จะเผาจากเตาถ่านนะคะ หรือเตาอั้งโล่อ่าแล้วก็มาจัดเรียงกุ้งกันก่อนนะจ๊ะ เตรียมย่างค่ะ กุ้งกับหมึกของเรานะจ๊ะ อันนี้หมึกไข่ด้วยทุกคนอวบๆอ้วนๆจ้ะนี่สองตัวนี้หมึกไข่ อันนี้น่าจะเป็นหมึกหมึกตัวผู้นะทุกคนแต่ว่าไม่เห็นกระจูมันนะจ๊ะ <laughs> โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ใส่กุ้งเยอะเกินไปไม่มีที่วางสำหรับหมึกขยับขยับแป๊บนึงโอเคค่ะ วางย่างก่อนนะคะ เท่านี้ อันนี้ก็เตาอั้งโล่หรือเตาถ่านของเราก็กำลังแดงๆเลยนะจ๊ะย่างไปจ้าว่าด้วยเรื่องของเตาอั้งโล่นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบหกมิถุนายนนะคะ ยังมีกระแสของเอ่อการที่กระทรวงพลังงานนะคะแนะนำให้ใช้เตาอั้งโล่แทนเตาแก๊สนะเนื่องจากแก๊สขึ้นราคานะคะอันนี้เออมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณานะคะ ข้อดีก็สำหรับคนที่มีบ้านอยู่มีต้องมีบริเวณนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอยู่ห้องเช่าห้องแถวก็ต้องหาจุดบริเวณที่สามารถจะวางเตาอั้งโล่ได้นะคะ ถ้าอยู่คอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ก็ต้องเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่นะคะ ถามว่ามันดีไหมที่มีไว้นะคะมีดีนะคะ เราจะสามารถใช้ฟืนก็ได้นะหรือว่าจะใช้ถ่านก็ได้ มันก็ประหยัดนะคะและอย่างถ้าเกิดแก๊สหมดมันก็สามารถช่วยได้นะ ถ้า ไฟฟ้าดับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้นะคะหุงข้าวอะไรได้หมดนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่ามาม่ากันนะคะ แต่ว่าพี่นานานี่มีเตาอั้งโล่ตั้งแต่ก่อนทำ YouTube อีกนะคะ ก็ใช้ควบคู่กันไม่ติดนะคะ อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านและแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ ก็สังเกตดูนะคะทุกคนพอย่างไปแล้วนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกปิ้งนะจ๊ะทุกคนมันเอ่อเนื้อกุ้งของเรานี่เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเริ่มสุกแล้ว แต่ว่าเราต้องเอาให้ออกเกรียมๆนิดนึงก่อนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ยกดูก็ได้นะ แต่นี่กลัวยกดูแล้วมันร่วงนะทุกคน <laughs> เพราะว่าใส่แบบแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนดูนะคะทุกคนหนึ่งสองสามปึ๊บนี่โอ้สวยงาม ไอ้ตรงนั้นก็เกือบจะไหม้แล้วนะจ๊ะทุกคนไอ้ตรงที่ไม่โดนถ่านก็ยังไม่สุกนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็เลือกไอ้ตัวที่สุกก่อนออกนะจ๊ะ กุ้งก็บางตัวก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่าปลาหมึกต้องเอาไว้อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะเก็บกุ้งขึ้นก่อนนะคะ เอาปลาหมึกจะสุกกุ้งก็ไหม้นะจ๊ะ กุ้งไหม้ไปตัวนะทุกคน แล้วก็ปลาหมึกบางส่วนก็ใช้ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นไปนะคะ มีอีกรอบนึงนะจ๊ะ ต้องย่างถึงสามรอบด้วยกันจ้ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะหมึกกับกุ้งย่างของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกระบวนการต่อไปค่ะ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อ่าแล้วก็มาสู่การกระบวนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันจ้า ในการใส่รากผักชีไปสองราก รากผักชีนี่พี่จะไม่ใส่เยอะนะคะทุกคน กระเทียมไทยยี่สิบกลีบตำลงไปก่อน พริกขี้หนูนะจ๊ะ ไม่ได้นับอะทุกคน มันน่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยเม็ดนะ อันนี้คือตำเยอะนะทุกคน เพราะว่าเอาไปกินกับอย่างอื่นได้นะคะตำใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ใส่ลงไป เอาแล้วใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ใส่สองลูกเลยนะจ๊ะ มะนาวแป้นนะน้ำดีด้วย เสร็จแล้วใส่น้ำปลาลงไปจ้า ใส่ทั้งเกลือและน้ำปลานะจ๊ะเกลือก็ไม่ต้องเยอะนะ อันนี้เพื่อให้มันมีน้ำนะคะทุกคน แต่น้ำจิ้มของพี่จะรสชาติเข้มข้นนะ เพราะพี่ไม่เติมน้ำเปล่าหรือน้ำต้มนะ มันค่อนข้างจะน้ำไม่เยอะนะทุกคน ถ้าเวลาเราจิ้มจิ้มไปแล้วเกิดน้ำมันหมดก่อนนี่เราก็สามารถจะเติมน้ำปลากับมะนาวนะคะให้ให้ balance กันนะจ๊ะ ใส่ชูรสจ้าสักประมาณปลายปลายช้อนเนาะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะ ของพี่นานาจะตำแบบว่าไม่ละเอียดมากนะทุกคน แบบละเอียดแบบเหมือนปั่นอย่างนั้นก็ไม่ชอบนะคะ ชอบให้มีตอนๆนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังบางทีอาจจะยังมีเม็ดๆหลงเหลืออยู่นะคะ แซ่บแสบแน่นอนนะทุกคน เอาถ้วยมาเกือบเล็กไปนะจ๊ะทุกคนดูเต็มถ้วยเลย นี่เห็นไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะแซ่บๆเลยนะจ๊ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ทะเลเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ กุ้งเผากับหมึกเผานะคะหมึกย่างกุ้งย่างนะจ๊ะไม่ต้องไปย่างกุ้งนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องไปถึงพม่านะคะ เราก็มาย่างกุ้งกันนะจ๊ะทำง่ายๆนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ